วันคริสต์มาสนะครับไหนๆเราเราก็ต้องเตรียมชุดของเราก่อนนี่
เอาขาตั้งกล้องมาทำไมวะ
เดี๋ยวสิครับหนึ่ง ไหม ไม่รู้ใส่เพื่ออะไรนะครับแต่เราอยากใส่ ครับนานๆจะได้ใส่เพราะเดี๋ยวมันจะไม่หนาวแล้วอ่ะหนึ่งสองสามมาตอนนี้เราร้องเพลงเก่าๆจังหวะดีๆสบายๆให้ตบมือตามจังหวะได้ขอให้ร่ำให้รวยขอให้แฟนหล่อแฟนสวยหน้าตาดี
ใครๆว่าฟ้าให้คนได้รักกัน ก็น่าให้ฉันกับเธอชิดใกล้ ทำไมละใจที่ให้เธอไปไม่เคยถึงเธอสักที ไม่โทษว่าฟ้าไม่ให้เรารักกัน ไม่โทษอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่ดี คงเพราะว่าฟ้าไม่ค่อยจะมี เวลาให้เราผูกพัน แต่จะนานแค่ไหน และเท่าไรในหัวใจไม่ท้อ ช่วยกันจะเก็บใจไว้ เก็บเพื่อรอ ขอรอ รอจนกว่า จนกว่าที่ฟ้าจะมีเวลาให้เรารักกัน เก็บคำว่ารักที่ฉันมี ไม่ให้ใคร ตราบนานเท่านาน ไม่เคยหยุดหวัง ว่าในสักวันว่าจะให้กับเธอ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากอันนี้มันเอาไว้ทำอะไร
ในความอดทนไม่เคยลดไป ในความตั้งใจไม่เคยสิ้นสุด ในความห่วงใยไม่เคยจะหยุด ในใจ ที่มีแต่รัก แต่จะนานแค่ไหน และเท่าไรในหัวใจไม่ท้อ ช่วยกันรอ จะเก็บใจไว้ เก็บเพื่อรอ ขอรอ รอจนกว่า จนกว่าที่ฟ้าจะมีเวลาให้เรารักกัน เก็บคำว่ารักที่ฉันมี ไม่ให้ใคร ตราบนานเท่านาน ไม่เคยหยุดหวัง ว่าในสักวัน จะให้กับเธอ
เรื่องตัวนิดนึงนะครับวันนี้ตอนนี้เนี่ย ภาคกลางนะครับวันที่ 25 นะตอนนี้น้องๆเขากำลังประกวดเดอะสตาร์แปดกันอยู่ เราก็เลย อยากจะรำลึกความทรงจำในตอนที่เราประกวดบ้างนะครับเอาเพลงที่เราใช้ประกวดในภาคอีสานมาร้องนะครับ มีใครเคยดูบ้างตอนนั้นนะเมื่อสมัยหนุ่มๆสมัยยังหนุ่มละอ่อนนะครับเสื้อแดงๆ อ่ะอีกสักรอบหนึ่ง
จะเก็บใจไว้ เก็บเพื่อรอ ขอรอ รอจนกว่า จนกว่าที่ฟ้าจะมีเวลาให้เรารักกันให้เรา รักกันเก็บคำว่ารักที่ฉันมี ไม่ให้ใคร บอกนานเท่านั้น ไม่เคยหยุดหวัง ว่าในสักวันว่าจะให้กับเธอ
เยี่ยมมาก วันนี้คุยกับน้องเซนอยู่ตอนก่อนที่จะ มาถึงที่นี่นะครับเราบอกว่า ให้สังเกต The Star นะครับ The Star ที่เป็นเลขคู่นะฮะ จะกระแสดีมาก เขาฆ่ากันเอง ใช่ไหมเซนถูกไหม เราถูกต้องนะครับ The Star สี่นี่ สุดยอดนะครับ The Star หกนี่สุดยอดกว่า ขอบคุณมากครับสาธุ นะฮะ หอมเป็นพิเศษ นะครับอ่ะ นะอะไรนะครับขอช่อหนึ่ง ขอต่อ นะครับก็วันนี้ก็คงเป็นวันที่ดีๆวันหนึ่งนะครับที่เราได้มา สนุกสนานด้วยกันอีกวันหนึ่งนะครับก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับของ พี เอ็น จี นะครับในปีนี้ นะปีหน้ามีหรือเปล่าไม่รู้แล้วต้องถามทางนู้นนะครับ สังเกตตา นะครับถึงแม้ว่าณเดชน์จะหล่อกว่าเรา ถึงแม้ว่าณเดชน์จะดังกว่าเรา แต่ว่า ใครจะเร้าใจกว่ากัน เราเชื่อว่าถึงแม้ว่าเราจะหล่อไม่สู้ถึงแม้ว่าเราจะกล้ามไม่ใหญ่ซิกแพคอาจจะยังไม่เท่ากัน แต่เราเชื่อว่า กูพูดมากกว่าแน่นอน ถูกไหม แน่นอนนะครับ ไม่ยอมแพ้อยู่แล้วใช่ไหมเซน เออ ไม่ช่วยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราขอให้ตัวเองมาคนเดียวเลยก่อน อ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าทั้งทั้งเซนทั้งคือความแตกต่างระหว่าง เดอะสตาร์กับทั่วไปกับคนทั่วไปนะครับแตกต่างกันก็คือว่าพวกเราเป็นครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามางานด้วยกันนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะเราก็จะเห็นทั้งแฟนคลับของแต่ละคนเนี่ยมา enjoy กันนะครับได้รู้จักกันได้มีความสุขมาก เขาเรียกว่าได้มีความสุขได้มีการพูดคุยกันได้รู้จักกันมากขึ้นนะแตกต่างกับคนอื่นนะคนอื่นจะมาก็ต่างคนต่างมาต่างคนต่างไปกูไม่เกี่ยวเรื่องของมึง ใช่ไหมฮะคนรับที่พูดจาไม่ไพเราะนะครับแต่ว่ามันได้อารมณ์นะ <coughs> ถูกไหมแต่ว่าพอเป็นเดอะสตาร์มาด้วยกันนะครับมันก็จะอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสนุกสนานนี่ฮาติงตองไปเรื่อยนะครับ ถูกไหม ถ้ารุจมาคนเดียวก็จะไม่มีให้คนคนที่ให้รุจแกล้งนะครับเพราะไม่สนุก อ่าอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีเดอะสตาร์มาด้วยกันก็จะดีมากนะครับมันก็จะทำให้สนุกสนานนะครับลองไม่ถ้าไม่เชื่อเราไปตามดูงานดาราสินะครับเขาทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเขาก็กลับไปแล้วนะครับลืม เห็นไหมถูกไหม ร้องเพลงดีกว่า นะครับอ่ะเมื่อวานนี้ผมไปร้องงานงานหนึ่งนะครับงานที่พี่นกนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับจะว่าเป็นเจ้าภาพได้ไหมนะ ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าคนจะร้องเพลงนี้ได้เยอะนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับกลายเป็นว่าคนร้องเพลงนี้เยอะมากดังเกือบที่สุดแล้วเมื่อวานนะที่ร้องมา เราเคยร้องมาหลังเพลงนี้แต่อยากร้องอีกรอบหนึ่ง เพลงเศร้าๆไป ช่วงนี้บ้า เริ่มร้อน
คนที่เคยผูกพันห่วง จริงใจ คนที่เคยห่วงใยไม่เคยเพ้อหา วันและคืนที่ดีกำลังจืดจางเพราะอะไร วันนี้เธอ ต้องการจากไป ต้านทานสุดแรงทำไป อยากให้เธอนั้นเห็นใจ ขอร้องฟังฉันสักหน่อยสักครั้งได้ไหม เธออาจมีร้อยเหตุผลที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธออยู่ ฟังเสียงหัวใจของฉัน แล้วเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียวมีอยู่ก็คือรักเธอ สองมืออ่อนและล้าจะดึงรั้งไว้ หัวใจแตกสลายจะวอนขอเธอ แค่เพียงเธอคนดีที่อยากเกินนี้ฉันไป ขาดเธอสักคน ฉันคงขาดใจ ต้านทานสุดแรงทนไป อยากให้เธอนั้นเห็นใจ ขอร้องฟังฉันสักหน่อยสักครั้งได้ไหม เธออาจมีร้อยเหตุผลที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธออยู่ ฟังเสียงหัวใจของฉัน แล้วเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียวมีอยู่ก็คือรักเธอ อยากหล่อก็ต้องทน ร้องให้เป็น อ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับ ใครมีเหตุผลเยอะมากกว่าร้อยต้องร้องให้ดังกว่าร้อย
หนึ่งสองสาม
เธออาจมีร้อยเหตุผลที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธออยู่ ฟังเสียงหัวใจของฉัน แล้วเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียวมีอยู่ก็คือรักเธอ เหตุผลที่ฉันอยู่ก็เพื่อ รักเธอ
แหม ผมชอบเนื้อเพลงนี้จริงๆนะครับมีอีกหนึ่งเพลงต้องบอกว่าเพลงนี้เด็ดกว่าเพลงตะกี้อีกว้าว ขอมานานแล้วนะครับขอเข้ามาใน เอ็ม ดี นะครับแต่ไม่เคยร้องเลย ถ้าใครเคยดู The Star สี่มีใครเคยดูไหมครับยกมือขึ้นหน่อย บางคนเคยเนาะบางคนไม่เคยบางคนเกิดไม่ทันนะครับ เพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่ผม เอ่อใช้ เครื่องดนตรีช่วยในการร้องในวันนั้นนะครับวันประกวด ซึ่ง เป็นเพลงในเขาเรียกว่าเป็นเพลงที่ในที่อยู่ในความทรงจำของทั้ง ตัวผมเองนะฮะซึ่งแล้วก็พี่ชายคนคนคนกลางด้วยอีกคนหนึ่ง เขาชอบเพลงนี้มากนะแล้วเขาก็ มักจะ บ่นมากๆเวลาที่ผมเนี่ย ร้องเพลงนี้แกล้งเขาเน่ะเออเพราะเขามีความทรงจำที่ไม่ดีกับเพลงนี้เท่าไหร่ แต่เราชอบถึงขั้นไปแกะโซโล่ไปแกะ intro มาเพื่อจะมาเล่นให้พี่ชายฟังเพราะนั้นแหละนะครับเพื่อเหงานะเพราะนั้นนะง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเพลงอะไรไปไม่ได้นอกจากเพลงนี้ ว้าว ไม่ร้องนานมากนะครับสำหรับผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่ เราทำอะไรดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยโดยที่ ไม่ได้หวังผลตอบแทนจ้ะ
อาจยังไม่เห็น ว่ารักมากมาย อาจยังสงสัยผู้ชายคนนี้ อาจยังไม่เห็น สายตา แห่งความหวังดี แต่เธอก็คงเข้าใจมันสักวัน
ไม่มีกีตาร์
อาจมีใครๆที่เขาดีกว่า อาจจะมีคน ที่เธอใฝ่ฝัน แต่จะมีใคร ให้เธอหมดใจ อย่างฉัน และมันจะมีให้เธอเพียงคนเดียว อยู่มาจนวันนี้เพื่อเจอ เธอ จะอยู่เพื่อเธอตลอดไป จะเอาความรักที่มีเก็บไว้เพื่อรอคอยวันที่เธอมองผ่านมา อาจจะมีเวลาที่เธอต้องการ อีกนานแค่ไหน รักนี้ก็ยังอยู่ อยู่เป็นรักแท้เพื่อเธอเท่านั้น ด้วยใจที่พร้อมให้เธอจากคน อย่างฉัน และวันเวลาที่ยาวนานคงจะพอให้รอเธอและคงจะทำให้เธอได้รู้
จบแล้ว เหตุผลที่เลือกเพลงนี้เพราะเอาว่ามันสั้น ร้องจบเร็วดี อ่ะเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งคนรอเราอยู่นะครับที่จะร้องเพลงด้วยกันนะครับแต่ว่าอยากฟังเพลงคู่ก่อนหรืออยากฟังน้องเซนร้องเดี่ยวก่อน เอาสักอย่าง เดี่ยวก่อนเนาะ อ่าน้องเซนครับเราขอมาเป็นทีนี้น้องเซนเดอะสตาร์ อ่ะไม่ อ๋อไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหลครับมาแล้วย่าขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่
เห็นมองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมายไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จะเป็นคนเย็นชาก็หวั่นไหว จะเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้เปลี่ยนชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างกายฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจที่เธอจะรัก รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้มจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจมีปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้สัญญา จะไม่เกิดอะไรกับเธอ วันนี้ไม่มีวันจะหายไป ว่า เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างกายฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจให้เธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกายฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจให้เธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ขอบคุณครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องฟังเพลงนี้กันแล้วนะครับแต่ว่าขอเชิญพี่รุจขึ้นมากันครับ
เย้
Yeah
สวัสดีครับเอมี่ครับสวัสดีครับ
ครับผม วัชชมพูฮะผมเอมมี่วัชชมพู
เราจะร้อง one two three ไหม ไม่เอาเนาะไม่เอาไม่เอานะครับตะกี้นี้ตะกี้นี้เซนบอกว่าไงนะตอนที่ขึ้นมาตอนแรกเซนบอกว่า
ครับ
ร้องเพลงที่รักใช่ไหมฮะแต่ว่าก็จะมีแค่รุจกับเซน
ร้องเพลงที่รัก รุจกับเซนใช่ฮะ
แต่รุจขอเปลี่ยนใหม่ได้ไหมฮะ
เป็นอะไรครับ
พี่รุจขอเปลี่ยนเซนเป็นยาย่าแทนได้ไหม
แหม พัดหูเลยนะ
ล้อเลยอะไรนะ
พัดหูเลยนะ
คันหูเลยทีเดียว ทะเลสีดำว่างั้น
ทะเลสีดำ
ผมว่ามันมันจะเป็นความหมายอื่นนะ อาจจะเป็นทะเลถั่วดำแทน
โอ้ ชอบชอบชอบ
ไม่ work ไม่ work
มันจะไม่ดีนะครับ
ไม่ work อย่างรุนแรงนะไม่ work อย่างรุนแรงนะครับก็วันนี้นะดีใจที่ทุกคนยังอ่ายังมีความสุขกับการที่เราได้ฟังเราร้องเพลงเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับก็ตะกี้นี้เราพูดถึงไปว่า เอ่อเรามีเพลงเพราะๆมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับอีกเพลงหนึ่งที่เราจะร้องเนี่ยนะก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีเหมือนกัน
อืม ความหมายดีมากครับ
แล้วก็เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าความหมายเนี่ยเหมาะสมกับเรากับ พี แอนด์ จี มาก
ถูกต้องครับ
เพราะว่าระหว่างเราเนี่ยมันต้องห้ามมีตรงกลางเด็ดขาด
ถูกครับ ต่อไปครับจะต้องเป็น
นะ
พี เอ็นจีแล้วก็พวกเรา
ต้องต้องมีแอบต้องมีแอบเหล่นิดนึง
ใช่นะครับ
อ่าเอาฟังเลยดีกว่ามา
จะบอกที่ว่าฉันรักเธอ จะบอกให้ฟังว่าฉันค้นเจอความหมายของการมีชีวิตอยู่ ก็รู้จากเธอไม่ใช่ใคร จะบอกที่ที่ไม่เชื่อกัน ว่าความสำคัญเธอนั้นเป็นที่หนึ่งเหนือผู้ใด โปรดไว้ใจกันได้ไหมเธอ อย่ากลัวคนที่เขามานินทา อย่ากลัวในแววตาฉันมีใครเชื่อในรักเราเชื่อในหัวใจ ฉันให้เธอได้ไหม ใครจะพยายามแทรกน้ำระหว่างเรา รู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้ จะไม่มีตรงกลางที่เหลือไว้เพื่อใครถ้าใจเรายังคู่กัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้ กันนานๆจนถึงวันที่ฉัน ได้กับเธอ
เดี๋ยวน้องก็มองหน้าเซนนะ เรื่องดูรู้สึกซาบซึ้ง
จะดูแบบว่า in love
จะผิดหวังกันทุกวัน แต่มันใจ ความสัมพันธ์มันเริ่มที่จะจืดจางหายไป โปรดไว้ใจกันได้ไหมเธอ อย่ากลัวคนที่เขามานินทา อย่ากลัวในแววตาฉันมีใครเชื่อในรักเราเชื่อในหัวใจฉันให้เธอได้ไหม
พร้อมกันหน่อยนะ
ใครจะพยายามแทรกน้ำระหว่างเรา คอยดูให้เขาไม่มีวันเข้ามาได้ จะไม่มีตรงกลางที่เหลือไว้ เพื่อใครถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ว่าทุกครั้งที่ฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงวันที่ฉัน
ลึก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 ตั้งไว้หาที่เข้าใจเพราะในที่นี้ยังมีคนไม่แต่งงานอีกเยอะ นะปีหน้านะครับใครคิดว่าเหมาะสมแล้วพร้อมแล้วนะครับวัยวุฒิฐานะวัยวุฒิพร้อมแล้วก็แต่งซะก่อนที่จะไม่ได้แต่งโลกแตกแล้วป่ะ
ใครจะพยายามแทรกกลางระหว่างเรารู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้ เธอไม่มีดวงตาที่เหลือว่างเพื่อใครถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งที่ฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงวันที่ฉัน
เย้ คือ คือผมได้มีโอกาสคุยกับคนที่เขาแต่งเพลงนี้นะก็คือพี่เบียร์นะเขาบอกว่าเขาแต่งให้สำหรับ เฉพาะ ท่อนนี้เฉพาะของพี่เอคนเดียวเพราะเขาจะแต่งงานนะเขาก็เลยต้องแบบท่อนนี้ให้ละคนอื่นนะไม่ได้แต่งก็ร้องบ้างไม่ร้องบ้างก็แล้วแต่คุณละกัน
อ่า อ๋อ
ใช่แต่ว่าตะกี้เราบอกไปแล้วไงนะครับว่าปี สองพันสิบสอง
ว่า
นะครับปีหน้านะเขาบอกว่าโลกจะแตกแล้วนะฮะ
ปีใหม่ใช่ไหมครับ โอ้โห
ล่าสุด สองพันสิบสาม เนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์เขาออกมาอีกเขาบอกว่าโลกจะแตกหนักกว่าเดิมอีกคือมันแตกหลายรอบอะ <laughs> นะก็นะอยากให้ทุกคนนะครับทำอะไรที่ตัวเองคิดว่าเนี่ยมันมีความสุขแล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรอีกเนาะปีหน้าจะน้ำท่วมอีกไหมนะครับการเมืองจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะมีอะไรที่ไม่ดีกลับมาบ้างเนาะพี่แคทเนาะ
แล้วหนูนั่งตรงนี้แล้วพี่จะลงไปนั่งยังไงล่ะ
นั่งสินั่งไม่ได้นั่งไม่ได้เดี๋ยวเห็นหมดนะครับ
เออเดี๋ยวโชว์ของขลังก็ทำยังไงอ่ะแล้วแล้ว
คือคือผมก็ไม่อยากเห็นเท่าไหร่นะก็เลยผ่านไปคนอื่นเขา
ไว้ ของของ เค เอส พี เอกภาพนั่นเองขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารและทีมงานด้วยค่ะ
เย้ขอเชิญปรบมือหน่อยครับ
นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญผู้บริหารและทีมงานของ
เชิญเลยครับ
เคเอส พี เอกภาพด้านบนเวทีนะคะพร้อมกับทีมงานของเนี่ยบริษัท Procter and Gamble ปรบมือต้อนรับนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเราดีกว่าต้อนรับพี่แดงและพี่แมวบนเวทีค่ะ
จริง ถูกต้องครับ
เรามาอวยพรปีใหม่พร้อมๆกัน
ไม่ไม่ไม่อยากลุกเลยพอบอกว่าวัยวุฒินี่ไม่อยากลุกเลย
กอดติดเลยพี่แมวด้ว
เอาพี่แมวสิพี่
แมวด้วยครับ
ยเชิญค่ะ
แมว นี่
อวยพรปีใหม่ให้สำหรับ
เฮ้ยณเดชน์
อ่า
อ่า
ยาย่าได้ไหมล่ะ นี่ไงยาย่า
ยาย่า
อยากได้ยาย่าไหม แม่
เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ
สองย่าเลย
เดี๋ยวอีกไม่นานหน้าอกเราจะเท่าณเดชน์แป๊บนึงรอก่อน
อ่าเริ่มจากให้